You were too late. They already killed him. You won't rest until everyone is dead. They were waiting for you. It's a trap. The truth is coming out. It is Mayor Benjamin Mahoney who leads this crazy cult. They want the key. You can't let them have it.
โดยภายในเกม Forgive Me Father ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นนักบวชวัยกลางคน หรือนักข่าวหญิงที่เดินทางไปยังเมืองเพทิสวิลล์ตามคำขอของลูกพี่ลูกน้องในจดหมาย แต่เมื่อเดินทางไปถึงเขาหรือเธอกลับได้พบว่าเมืองแห่งนี้ได้ถูกเหล่าหมู่มวลปีศาจกระหายเลือดจากงานวรรณกรรมสยองขวัญของ H.P. Lovecraft ครอบครองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และด้วยเหตุนี้ผู้เล่นจึงต้องต่อสู้กับเหล่าหมู่มวลปีศาจเพื่อเอาชีวิตรอดออกไปจากเมืองแห่งนี้ครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเหตุการณ์ในเกมนี้มันมีเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปยังไง พวกคุณก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเปิดประวัติเมืองเพทิสวิลล์ที่ผมทำเอาไว้ได้นะครับ ส่วนเนื้อหาคลิปในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Easter Egg จากหนังและเกมชื่อดังที่เราสามารถพบเจอได้ในเกมนี้ครับ ซึ่งผมขอบอกเลยครับว่ามันมีเยอะมาก แถมหลายอันนี่ผมการันตีเลยว่าถ้าคุณไม่ใช่เกมเมอร์สายแวะสำรวจข้างทาง คุณเดินผ่าน Easter Egg หลายอันโดยไม่ได้สังเกตแน่นอนครับ และด้วยเหตุนี้ในคลิปนี้ผมก็เลยอยากที่จะนำ Easter Egg ภายในเกมนี้มาแบ่งปันให้พวกท่านได้รับชมกันครับ Easter Egg ที่ 1 Redrum จาก The Shining The Shining เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญจากผลงานการกำกับของ Stanley Kubrick ผู้กำกับระดับปรมาจารย์ในวงการภาพยนตร์ โดยหนังเรื่องนี้จะพาผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของแจ็คทอร์เรนซ์นักเขียนนิยายไส้แห้งที่รับจ็อบเป็นผู้ดูแลโรงแรม Overlook Hotel ซึ่งกำลังปิดบริการอยู่ในช่วงฤดูหนาว พร้อมกับภรรยาและลูกชายของเขาแดนนี่ แต่พวกเขานั้นหารู้ไม่ว่าโรงแรมแห่งนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวแอบซ่อนอยู่ โดยในภาพยนตร์จะมีฉากหนึ่งที่ตัวของแดนนี่ตื่นขึ้นมากลางดึกในสภาพเหมือนกับถูกบางสิ่งบางอย่างเข้าสิง ก่อนที่ตัวของแดนนี่จะเดินไปหยิบมีดและลิปสติกของแม่มาทำการเขียนคำว่า Red Rum ที่บานประตูพร้อมกับพึมพำคำคำนี้ซ้ำไปซ้ำมา ก่อนที่หนังจะเฉลยว่า Red Rum คือคำว่า Murder ซึ่งมีความหมายว่าฆาตกรที่สะกดกลับหลังครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นสัญญาณเตือนถึงเหตุการณ์สยองขวัญที่จะเกิดขึ้นภายในภาพยนตร์หลังจากนี้ครับ ตัดภาพกลับมาที่เกม Forgive Me Father โดยในด่าน World 1 The Attic หรือห้องใต้หลังคา เอาจริง ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมผู้สร้างถึงไม่ตั้งชื่อด่านนี้ว่า Inn หรือ Hotel ในเมื่อฉากส่วนใหญ่มันเป็นโรงแรมไม่ใช่ห้องใต้หลังคา แต่ช่างเถอะ และสำหรับใครที่อยากเจอกับ Easter Egg Red Rum คุณก็สามารถเดินไปหามันได้ โดยเดินออกจากห้องนี้ที่เป็นจุดเกิด จากนั้นเลี้ยวขวาตรงแยกนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีตรงแยกนี้ครับ แล้วทีนี้ผู้เล่นก็จะได้พบกับบานประตูที่ถูกเขียนคำว่า Red Rum ในแบบเดียวกับหนังเรื่อง The Shining ครับ Easter Egg ที่ 2 ตู้โทรศัพท์ข้ามเวลาจาก Doctor Who Doctor Who เป็นซีรีส์แนวไซไฟจากเกาะอังกฤษ ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ Time Lord ที่ออกเดินทางข้ามไปยังช่วงเวลาต่างๆในประวัติศาสตร์ด้วยยานพาหนะที่มีรูปร่างคล้ายคลึงกับตู้โทรศัพท์ครับ และสำหรับใครที่อยากพบเห็นตู้โทรศัพท์นี้ในเกม Forgive Me Father คุณก็สามารถทำได้โดยการเดินทางเข้าไปในด่าน World 1 The Garden จากนั้นก็เดินตรงไปเรื่อยๆ จนถึงประตูสีขาวอันนี้ จากนั้นก็ยิงเคลียร์ศัตรูในฉากแล้วจึงค่อยเลี้ยวขวาตรงหัวมุมนี้ครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้พบกับตู้โทรศัพท์เดินทางข้ามเวลาจากซีรีส์ Doctor Who ครับ แต่ไม่ต้องพยายามเข้าไปกดใช้งานมันนะครับ มันกดไม่ได้ Easter Egg ที่ 3 ลูกโป่งสีแดงตรงท่อระบายน้ำจาก It It เป็นภาพยนตร์สยองขวัญซึ่งดัดแปลงมาจากงานวรรณกรรมชื่อดังของสตีเฟนคิง โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของเด็กกลุ่มหนึ่งที่ต้องเอาชีวิตรอดจากเพนนีไวส์อสุรกายรูปร่างคล้ายตัวตลกที่จะโผล่ออกมาจากท่อระบายน้ำเพื่อตามล่าและจับเด็กๆในเมืองไปเก็บเป็นอาหารในทุกๆ 27 ปีครับ และหนึ่งในเครื่องมือที่เพนนีไวส์ใช้ในการหลอกล่อเหยื่อที่เป็นเด็กเล็กก็คือลูกโป่งสีแดงครับ เอาง่ายๆครับ ที่ไหนมีลูกโป่งสีแดงที่นั่นมีเพนนีไวส์และสำหรับใครที่อยากพบเจอลูกโป่งสีแดงอันนี้ คุณก็สามารถทำได้โดยการเข้าไปในด่าน World 1 Street จากนั้นก็เดินยิงสู้ไปเรื่อยๆ จนถึงห้องที่มีโปสเตอร์สีเหลืองแปะอยู่บนกำแพงของห้องครับ และจากห้องนี้ก็ให้คุณเดินไปตามเส้นทางที่ผมเดินในคลิปนี้ได้เลยครับ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด คุณก็จะได้พบกับลูกโป่งสีแดงที่ผูกติดอยู่กับท่อระบายน้ำครับ แต่ไม่ต้องกลัวไปครับ ในเกมนี้ต่อให้คุณจะยิงลูกโป่งทิ้ง หรือเดินเข้าใกล้ท่อ มันก็ไม่มีตัวอะไรมาลากคุณลงไปในท่อแบบในหนังแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดมีขึ้นมาจริงๆเนี่ย ผมว่าผมได้กรี๊ดแตกแน่ครับ Easter Egg ที่ 4 โปสเตอร์ค่าหัวมังกี้ดีลูฟี่จาก One Piece เอาเข้าจริงการ์ตูนเรื่อง One Piece ผมว่าไม่น่ามีใครไม่รู้จัก ดังนั้นผมขอข้ามส่วนอธิบายที่มาของ Easter Egg ไปเลยละกันครับ และสำหรับเกม Forgive Me Father ผู้เล่นจะสามารถพบกับใบประกาศจับของลูฟี่ได้ โดยการเข้าไปในด่าน World 1 The Roof จากนั้นก็เดินตรงตามทางไปเรื่อยๆ จนถึงห้องโถงขนาดใหญ่ที่มีประตูหลายบาน จากนั้นก็ให้ผู้เล่นเดินเบี่ยงออกทางซ้าย ไปตรงกำแพงที่มีกระดาษหลายแผ่นแปะอยู่ครับ ซึ่งผู้เล่นจะได้เจอกับใบประกาศจับของลูฟี่ตรงนี้ครับ ซึ่งค่าหัวตามใบประกาศจับนี้ก็คือ เวรเฮ้ยแสงตะเกียงแม่งสว่างเกิน ไม่น่าอัพตะเกียงมาเยอะเลย โอเค ใบประกาศจับนี้เป็นตอนลูฟี่มีค่าหัว 1,500 ล้านเบลีครับ Easter Egg ที่ 5 ดาบปักกองไฟจาก Dark Souls คือพอดีผมไม่มีปัญญาสรุปเรื่องย่อของเกม Dark Souls ให้เข้าใจกันแบบสั้นๆได้ครับเพราะเกมแม่งล้ำเกิน แต่เอาเป็นว่าในเกม Dark Souls ผู้เล่นจะสามารถทำการเซฟเกม และทำการ fast travel ไปยังสถานที่ต่างๆ ได้ โดยใช้bonfire หรือดาบที่ปักอยู่ตรงกลางกองไฟครับ และสำหรับเกม Forgive Me Father ผู้เล่นจะสามารถพบกับดาบปักกองไฟนี้ได้ โดยการเข้าไปในด่าน World 1 The Roof ด่านเดียวกันกับที่เจอบาปกายจับของลูฟี่นั่นแหละครับ จากนั้นก็เดินตรงตามเส้นทางหลักไปเรื่อยๆ แล้วผู้เล่นก็จะได้เจอกับห้องเซฟเกมที่มีดาบปักกองไฟอยู่ณใจกลางของห้องเซฟครับ และไม่ต้องไปพยายามกดเซฟกับมันนะครับ มันทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดทำได้ขึ้นมานี่คงเท่มาก แต่ก็ดีละ ขืนทำได้ขึ้นมา ผู้พัฒนาเกมนี้อาจเจอหมายสั่ง sniper ส่งถึงบ้านแน่นอน Easter Egg ที่ 6 ประโยค Why so serious จาก The Dark Knight ภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight จะพาผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของแบทแมนที่ต้องต่อสู้และหยุดยั้งแผนการร้ายของคู่ปรับตลอดกาลของเขาอย่างโจ๊กเกอร์ ซึ่งแน่นอนครับว่าคนหนังทุกคนคงรู้กันดีว่าหนังเรื่องนี้มันเทพแค่ไหน แต่หนึ่งในสิ่งที่ผู้ชมน่าจะจดจำกันได้มากที่สุดจากหนังเรื่องนี้ก็คือ การแสดงบทโจ๊กเกอร์ของคุณฮีธเลเจอร์ครับ และหนึ่งในฉาก iconic ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการแสดงของคุณฮีธเลเจอร์ก็คงไม่พ้นบทพูด Why so serious ซึ่งตัวละครโจ๊กเกอร์ได้พูดออกมาในขณะที่เขากำลังเล่าประวัติภูมิหลังของตัวเองครับ
And why so serious?
และสำหรับเกม Forgive Me Father หากผู้เล่นเดินทางเข้าไปในด่าน World 1 Hospital และเดินเข้าไปในแผนกผู้ป่วยจิตเวชผู้เล่นก็จะได้เผชิญหน้ากับเหล่าผู้ป่วยจิตเวชที่กลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดครับ โดยในฉากนี้ถ้าผู้เล่นเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วยตรงกลางของฝั่งขวามือ ผู้เล่นก็จะได้พบกับประโยค Why so serious ของโจ๊กเกอร์ซึ่งถูกเขียนขึ้นบนกำแพงโดยเลือดของผู้ป่วยในห้องนี้ครับ Easter Egg ที่ 7 หน้ากากของ Hannibal Lecter จาก The Silence of the Lamb ภาพยนตร์เรื่อง The Silence of the Lamb จะพาผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของคลาริส สตาร์ลิงนักศึกษาฝึกงานของ FBI ที่ได้รับมอบหมายให้เดินทางไปสัมภาษณ์ดร. Hannibal Lecter อดีตจิตแพทย์อัจฉริยะที่ผันตัวกลายเป็นฆาตกรกินเนื้อคน เพื่อขอความช่วยเหลือจากเขาในการตามล่าฆาตกรต่อเนื่องอีกคนหนึ่งครับ โดยในภาพยนตร์เวลาที่ฮันนิบาลถูกนำตัวออกจากห้องขัง เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลก็จะทำการนำเชือกมามัดตึงร่างกายส่วนต่างๆของเขา รวมถึงยังมีการนำหน้ากากเหล็กมาสวมใส่ให้กับตัวของฮันนิบาลเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เขาสามารถทำอันตรายแก่บุคคลอื่นได้ครับ และด้วยการแสดงที่ยอดเยี่ยมของคุณแอนโทนีฮอปกินผู้รับบทฮันนิบาลเล็กสเตอร์ บทบาทของฮันนิบาลเล็กสเตอร์รวมถึงหน้ากากที่เขาสวมใส่จึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์สำคัญของวงการภาพยนตร์สยองขวัญในเวลาต่อมาครับ และสำหรับเกม Forgive Me Father หากผู้เล่นอยากพบกับห้องขังของฮันนิบาลเล็กสเตอร์ผู้เล่นก็ไม่ต้องเดินไปไหนไกลครับ เพราะห้องขังของลุงแกก็อยู่แค่ฝั่งตรงข้ามกับห้องขังของโจ๊กเกอร์นั่นแหละ และถ้าผู้เล่นเดินเข้าไปในห้องห้องนี้ ผู้เล่นก็จะได้พบกับหน้ากากของฮันนิบาลเล็กสเตอร์ที่ถูกวางทิ้งไว้ตรงข้างๆเตียงนอนครับ นี่มันโรงพยาบาลจิตเวชหรือ safe house สำหรับพวกตัวร้ายโรคจิตวะ ผมว่าเรารีบออกไปจากโรงพยาบาลนรกนี่ดีกว่าครับ Easter egg ที่ 8 Great Sword of Artorias จาก Dark Souls ในเกม Dark Souls ภาคหนึ่งจะมีบอสตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Artorias และด้วยความที่ว่า Artorias เป็นตัวละครที่มีทั้งประวัติภูมิหลัง รวมถึงดีไซน์การออกแบบที่โคตรเท่ Artorias จึงกลายเป็นหนึ่งในตัวละครขวัญใจของแฟนเกม Dark Souls ภาคหนึ่งครับ และอีกอย่างที่คนจดจำเกี่ยวกับตัวของเขาก็คืออาวุธของเขา Great Sword of Artorias ไอ้ดาบใหญ่ที่บอสมายักษ์ในเกมภาคหนึ่งเอามาไล่ฟาดหัวคนเล่นในเกมภาคหนึ่งนั่นแหละครับ และสำหรับเกม Forgive Me Father ผู้เล่นจะสามารถพบกับดาบใหญ่นี้ได้ โดยการเข้าไปในด่าน World 2 Graveyard จากนั้นก็เดินยิงฝ่าเหล่ามอนสเตอร์ไปตามเส้นทางหลักของเกม จนถึงสุสานชั้นในสุด และตรงสุสานชั้นในสุดนี้เอง ผู้เล่นก็จะได้พบกับดาบ Great Sword of Artorias ซึ่งปักอยู่ท่ามกลางหลุมศพของเหล่าผู้วายชนม์ครับ และก็ไม่ต้องกลัวไปครับ ในเกมนี้ไม่มีหมาป่ายักษ์ที่จะเอาดาบมาไล่ฟาดหัวคุณแน่นอนครับ Easter Egg ที่ 9 ฮานโซโลโดนแช่แข็งจาก Star Wars The Empire Strikes Back โดยในช่วงตอนท้ายของภาพยนตร์เรื่อง Star Wars 5 The Empire Strikes Back จะมีฉากที่ตัวละครเอกของเรื่องอย่างฮานโซโลถูกตัวร้ายจับแช่แข็งใน carbonite แต่สงสัยว่าระบบขนส่งของยานตัวร้ายอาจเกิดข้อขัดข้องขึ้น ยานของตัวร้ายก็เลยวาร์ปข้ามจักรวาลมาตกบนโลกครับ และสำหรับใครที่อยากพบกับคนดังแห่งจักรวาลอย่างฮานโซโล คุณก็สามารถทำได้โดยการเข้าไปในด่าน World 2 Catacomb หรือด่านสุสานใต้ดิน จากนั้นก็เดินตามเส้นทางไปเรื่อยๆจนถึงห้องที่มีมอน Yellow Cultist 2ตัว จากนั้นค่อยหันซ้าย แล้วคุณก็จะเจอกับฮานโซโลที่ถูกแช่แข็งอยู่ครับ จบแล้วฝ่ายต่อต้านผม ตัว ADC แม่ง AFK ไปหนึ่งคน และ Easter Egg สุดท้าย Easter Egg ที่ 10 เลื่อยยนต์จาก Evil Dead Evil Dead เป็นภาพยนตร์แนว Horror Comedy ที่เล่าเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นดวงซวยกลุ่มหนึ่งที่บังเอิญเผลอไปเปิดอ่านตำรามรณะ และได้เผลอปลุกชีพให้เหล่าผีอมตะออกมาทำการอาละวาดโดยไม่ได้ตั้งใจ และสำหรับใครที่เคยดูหนังเรื่องนี้ก็น่าจะจำกันได้ว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่พระเอกของเรื่องตัดสินใจทำการตัดมือตัวเองข้างหนึ่ง ซึ่งกำลังถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงอยู่ ก่อนที่หลังจากนั้นเขาจะทำการเอาเลื่อยยนต์มาติดแทนมือข้างนั้น เพื่อใช้มันในการต่อสู้กับเหล่าผีอมตะต่อไปครับ ทีนี้กลับมาที่เกม Forgive Me Father โดยหากผู้เล่นอยากพบ Easter Egg จากหนังเรื่อง Evil Dead ผู้เล่นก็ต้องเดินทางเข้าไปในด่าน World 3 Forest จากนั้นก็ต่อสู้ฟันฝ่าเหล่าสมาชิกลัทธิบูชาคาทูลูไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอกับกระท่อมกลางป่าครับ และก็ไม่ต้องกลัวมองไม่เห็นนะครับ เพราะกระท่อมไฟสว่างมาก จากนั้นก็ให้ผู้เล่นเดินเข้าไปในกระท่อม และผู้เล่นก็จะได้พบกับไอ้พวกเวรนี่เขายุ่งจังเลยควรจะทำคลิปแป๊บนะ เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์มอนก่อน
A few moments later.
โอเคครับ เคลียร์มาเรียบร้อยแล้ว โดยในกระท่อมหลังนี้ผู้เล่นจะได้พบกับเลื่อยยนต์และประตูกลที่เชื่อมลงสู่ห้องใต้ดิน ซึ่งถูกโซ่ตรึงไว้อย่างแน่นหนาครับ ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าข้างใต้ประตูกลนี้อาจมีตำรามรณะหรือเนโครโนมิคอนซ่อนอยู่แบบในภาพยนตร์ Evil Dead หรือไม่งั้นประตูกลนี้ก็อาจถูกใช้ในการกักขังบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวกว่าสิ่งที่เราพบเจอบนพื้นดินก็เป็นได้ครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิป 10 Easter Egg ลับจากหนังและเกมดังที่ซ่อนอยู่ในเกม Forgive Me Father ครับ เอาจริงๆแล้วผมว่าในเกมนี้น่าจะยังมี Easter Egg ลับที่ผมยังไม่พบหรือพบแล้ว แต่ไม่ get ถึงที่มาของมันอีกเพียบเลยครับ ดังนั้นถ้าใครเคยเล่นเกมนี้แล้วเจอ Easter Egg น่าสนใจอันอื่นๆ ที่ทีมงานผู้สร้างได้ซ่อนเอาไว้ ก็สามารถนำมาแชร์กันได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มาจนจบนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันได้ตามสะดวกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ